เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ หลังจากที่หายไปนานนะครับ เราก็กลับมากันแล้ว แล้วก็มาเริ่มเอาชีวิตรอดกันใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน นี่ตัดไปนะ เดี๋ยวก็ไปหาที่อยู่กันนะ ว่าเราจะอยู่ตรงไหน ช่วงแรกๆนี่ก็ รันทดนิดนึงนะครับ โอเค หลังจากตัดไม้เสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาที่อยู่นะครับ ตรงนี้ มีอ้อยด้วย เก็บอ้อยไป นี่ เก็บมานะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีอ้อย เก็บไปก่อนนะครับ เจออะไรก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเราก็ออกตามหา ว่าเราจะอยู่ตรงไหนดี สร้างบ้านอยู่ตรงไหนดีนะครับ เอาเกาะตรงนั้นดีกว่านะครับ ไป นี่ เดินลงมา ตัด เดี๋ยวมาตัดไม้ตรงเกาะนี้ให้หมดเลยนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวขอคราฟโต๊ะคราฟแป๊บนึง นี่ วางแล้วก็คราฟ pickaxe มา แล้วเราก็ไปหาขุดหินก่อนนะครับ เดี๋ยวหาเหมืองลงดีกว่านะ หาถ้ำลงเอา ถ้ำแถวนี้น่าจะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ มีไหมเนาะมีไหมเนาะ นี่ไง โอเค โอ้เจอถ่านด้วย แล้วก็เหล็กนะครับ เดี๋ยวเหล็กไว้ขุดที่หลังก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีแค่ pickaxe ไม้นะครับ เดี๋ยวขุดหินไปก่อน นี่ ขุดถ่านไปด้วยนะครับ ช่วงแรกๆนี้ก็ ขุดถ่านไปให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ขุดไป โอเคนะครับ ก็ขุดถ่านตรงนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ขุดหินไปอีกสักหน่อยนึง แล้วเราก็ เดี๋ยวขุดหินตรงนี้แล้วเราก็จะกลับไปที่เกาะของเรากันนะ กลับกันดีกว่าเหล็กตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีถ้ำอีก เดี๋ยวค่อยมาขุดลงขุดทีหลังก็แล้วกัน ก่อนอื่นกลับไปที่ เกาะที่เราจะสร้างบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามาคราฟขวานคราฟอะไรก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ต้นอ้อยตรงนี้ก็ปลูกไป ปลูกสักนิดนึงก็แล้วกันนะต้นอ้อย ปลูกไปปลูกปลูกปลูกโอเค เดี๋ยวเรามาคราฟอุปกรณ์แป๊บนึง นี่ ขวานนะ เรามาตัดต้นไม้ฮะตัดต้นไม้บนเกาะนี้ให้หมดเลยนะครับ ตัดไป โอเค ต้นนี้ด้วย นี่ตัดไปให้หมดนะครับ ต้นไม้ใหญ่นี้ผมไม่ตัดแล้วกันนะมันตัดยากนะครับปล่อยไว้แบบนั้นแหละ เรามาตัดต้น ต่ำๆแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ตัดไป โอเคก็ตัดได้มาสักพักหนึ่งละนะครับ ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ ตัดต้นนี้อีกนิดนึงนะครับ ใกล้จะหมดเกาะละต้นไม้นะครับ ขวานก็ใกล้จะพังอยู่แล้วนะครับ ตัดให้พังไปเลยแล้วกันนะครับขวานนี้ ตัดไป โอเคพังพอดีนะครับขวาน เดี๋ยวกลับไปครับอะไรเพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ทุบใบไม้ตรงนี้ออก เรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ เราจะไม่สร้างใหญ่นะครับสร้างเล็กๆพอนะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทำท็อตแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาปักทั่วเกาะเลยนะครับ กัน monster เกิดนะครับโอเค เดี๋ยวขอปักท็อตแป๊บหนึ่งนะครับ ปักไปนะครับ เอาให้สว่าง โอเคครับเพิ่มครับ นี่ ปักปักปัก อย่าให้มี monster ตัวไหนเกิดเลยครับเกาะนี้ ปักไป นี่ โอเค ครับเพิ่มอีก อ่ะ แล้วก็ปักต่อนะครับ ปักท็อตไปนะครับ โอเคแค่นี้ monster ก็คงไม่เกิดแล้วมั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านของเรากันต่อดีกว่านะครับ ขุดดินตรงนี้ออกไปด้วย นี่ขุดไป ดูโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับเกาะเรา มาเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันต่อดีกว่าหลังเล็กๆนะครับ ขอปักท็อตตรงนี้หนึ่ง โอเค มาสร้างบ้านของเรากันต่อนะครับ กว้างแค่นี้น่าจะพอละนะครับ อ่ะ ตรงนี้ด้วย ครับไม้มา หน้าต่างไม่ต้องมีดีกว่านะปิดไปเลย นี่ ชึบเอาเป็น2ประตูก็แล้วกัน โอเค วางไปนับ คงไม่มี monster ตัวไหนมานับอ่ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเป็น slab ด้วยดีกว่านับ ไปครับ slab แป๊บหนึ่ง อ่ะ เอาเป็นไม้ขาวนะครับนี่วางไป วางวางวาง ชึบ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  โอเค ไม่พอนะครับเพิ่ม อ่ะ วางต่อครับ นี่ แล้วก็ มาวางด้านล่างกันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอขุดดินขุดพื้นตรงนี้เปลี่ยนพื้นแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ขุดไปปักไฟไป ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปักไปก่อน ขุดต่อ แล้วก็วางพื้นไปนะครับ เอาเป็นพื้นขาวนะครับนี่วางไป อ่ะ อันนี้ทุบไปนะวางผิด โอเค แล้วก็ครับประตูมาวางนะครับ อ่ะ แบบนี้ แค่นี้บ้านของเราก็เสร็จที่เรียบร้อยละ นะครับ เดี๋ยวตกแต่งหลังคาอีกนิดนึงแล้วกัน ปิดประตู คงไม่มีตัวอะไรมานะขอดูแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมาครับ ครับขวานไว้ก่อน คงไม่มีตัวอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาสแลบมาทำหลังคาอีกนิดนึงก็แล้วกัน นี่ วางไป วางไปวางไป โอเค นี่ จึ๊บ ครับเพิ่มอีกนิดนึงนะ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านของเรา เดี๋ยวย้ายของเข้าในก่อนนี่ เอา โต๊ะครับวางมุมนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ ครับเตามา แล้วก็ ครับกล่องนะ กล่อง วางตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคเก็บของ ไปก่อนนะครับนี่ อ่ะ คงไม่มีตัวอะไรนะ ทดสอบแป๊บหนึ่งนะ อันตรายนะ ตอนกลางคืน ครับ ดาบมาก่อน แล้วก็ออกไปดูว่ามีตัวอะไรไหม โอเค ไม่มีตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสร้าง ฟาร์มตกปลาอัตโนมัติดีกว่านะครับ โอเคนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายนะครับผม